อ๋อเขาจะมีลำดับชั้นกันอยู่ มันเป็นลำดับชั้นมันเป็นชนชั้นมันไม่มีความเท่าเทียมนะ <laughs> ถ้าจะมีคำถามว่าแล้วทำไมถึงไม่แบ่งชามให้น้องกินคนละชาม แบ่งแล้ว เขาไม่คุ้นแบบนั้น เขาได้รับการฝึกมาแบบนี้ค่ะ พ่อแม่เขาเลี้ยงเขามาแบบนี้ แล้วเอาหน้ามาซุกกรงทำไมเนี่ย ทำแบบนั้นทำไมอะลูก กินข้าวเอาพี่ปูจะปิดกรงแล้วเดี๋ยวหล่น กินข้าวให้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาเก็บ